สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทริปนี้นะคะก็จะเป็นพูดในเรื่องของเราเห็นลูกทุเรียนกันแล้วเราลองมาดูเนื้อในแต่ละสายพันธุ์ต่างๆกันค่ะ ว่ามีความอร่อยแค่ไหนนะคะ พันธุ์ยอดฮิตอันดับแรกนั่นก็คือพันธุ์หมอนทองนั่นเองนะคะ ที่หลายๆท่านก็มีความชื่นชอบในความหวานความอร่อยของหมอนทองก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่เป็นพันธุ์ยอดฮิตค่ะ นะคะและอีกหนึ่งสายพันธุ์ต่อมานั่นก็คือพันธุ์ก้านยาวนะคะ ก้านยาวก็จะมีทรงกลมนะคะ ก้านเขาก็ยาวสมชื่อนะคะ แกะเนื้อในออกมาเขาก็จะเป็นเนื้อละมุนละมุนกลมกลมรสชาติหวานมันมีความข้นนะคะ ก็สมคุ้มค่าสมราคานะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ยอดฮิตนะคะ ก็คือก้านยาวนะคะและนะคะพันธุ์ต่อมาที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยก็ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาเบาๆนะคะ ก็พวกเรารู้จักกันดีนั่นก็คือพันธุ์ของชะนีไข่นั่นเอง พอแกะเนื้อออกมานะคะ เขาก็จะเป็นเหลืองๆส้มๆประมาณนี้นะคะ ก็ราคาก็พอทานได้นะคะ ไม่ถึงร้อยนะคะ ก็คือชะนีไข่นั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะพันธุ์น้องเล็กที่ต้องเรียกน้องเล็กก็คือว่า อ่าพวงมณีของเราเนี่ยนางก็จะเป็นทรงรูปไข่รีรีนะคะ พอแกะเนื้อในออกมานะคะ น้ำหนักเขาก็ตั้งแต่หนึ่งกิโลไม่เกินสามกิโลนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นพันธุ์นี้เขาก็จะเป็นพันธุ์เล็กนะคะ แกะเนื้อออกมารสชาติเขาก็จะหวานมันมีความอร่อยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือพวงมณีค่ะ และอีกสายพันธุ์นะคะ คนไม่ค่อยได้ทานกันนั่นก็คือพันธุ์นกหยิบนะคะ ก็คือจะรสชาติก็จะประมาณแกะเนื้อในออกมาแล้วนะคะ ก็คือจะประมาณว่าก้านยาวบวกกับพวงมณีออกมาเป็นนกหยิบ รสชาติจะประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะมีหนาม แหลมทรงคล้ายหมอนจะหนามถี่กว่านะคะ จะสีเขียวๆเหลืองๆนะ แกะเนื้อในออกมาก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ สำหรับพันธุ์นกหยิบค่ะ และน้องเล็กท้ายสุดของเรานะคะ ก็คือพันธุ์กระดุมที่มาตั้งมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะคะ ก็จะตั้งแต่หนึ่งกิโลถึงสี่กิโลได้นะคะ นั่นก็คือพันธุ์กระดุมก็รสชาติเขาก็หวานมัน และส่วนใหญ่เราจะได้ทานกระดุมก่อนใครเลยนะคะ เขาก็ส่วนใหญ่นางจะออกก่อนทุกปีเลยนะคะ นี่ก็คือความอร่อยของแต่ละสายพันธุ์ของทุเรียนสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ และนะคะถ้าเราจะได้รสชาติแล้วก็ความอร่อยแบบนี้เนี่ยนะคะต้นทุเรียนเขาจะต้องมีความสมบูรณ์นะคะและได้ได้รับธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองและชาวสวนเขาก็จะใส่ปุ๋ยตามระยะ ทุกท่านสังเกตไหมคะว่าถ้าเราได้ทานทุเรียนอร่อยอร่อยนั่นหมายความว่าต้นทุเรียนเนี่ยเขามีความสมบูรณ์นะคะรสชาติเราก็จะได้ความอร่อยแบบนี้เลยนะคะ ค่ะและนะคะด้วยชุดปุ๋ยที่เราดูมาตั้งแต่เริ่มต้นยันท้ายเลยนะคะก็คือชาวสวนได้รับแล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยชุดโกลแม็กของกิฟฟารีนเราก็ทำให้ชาวสวนได้ผลผลิตที่คุ้มค่า มากด้วยลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยนะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับชาวสวน พวกเราผู้ได้ทานทุเรียนก็ได้รับผลประโยชน์ก็คือว่าเราได้ทานรสชาติทุเรียนของความอร่อยแบบนี้เลยนะคะถ้าทุกท่านชื่นชอบดิฉันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ